กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะในช่วงเมาส์มอยซุปตาค่ะ
เมาส์มอยซุปตาค่ะ โอ้เบรกนี้ชอบมากเมาส์มอยเรื่องดารา
แหมเรื่องคนอื่นนี่คืออยากรู้นะ
เรื่องคนอื่นอยากรู้เรื่องตัวเองจำไม่ค่อยได้
เป็นชาวเผือกนะคะใช่ไหม
เผือกค่ะเราชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเขา
มาเผือกกันเรื่องนี้เลยค่ะหนุ่มมาริโอค่ะก็รับจันจิรับแล้วว่าจันจิเนี่ยเครียดหนักเพราะว่ามีข่าวขึ้นคอนโดคือมันมีกระแสข่าวต่อเนื่องมาว่าจันจิเนี่ยไปถ่ายรูปที่คอนโดมาริโอและทำให้กระแสโซเชียลเนี่ยคนที่แอนตี้จันจิเนี่ย
ค่ะ
พิมพ์ว่ากระหน่ำมาก
โอ้โห
บอกว่านี่มันคอนโดมาริโอนี่นา
แล้ว
ขึ้นไปได้ยังไงทำไมอยู่กันสองคน
อุ๊ย
มีอะไรหรือเปล่า
อุ๊ยระแวงขนาดนั้นเลยเหรอคิดลึกไป่ไหม
ใช คือประมาณว่าไปขึ้นคอนโดผู้ชายเนี่ยแหละมันทำให้เป็นกระแสข่าวแล้วคือมีคนแอนตี้จันจิอยู่แล้วไง
โอ้โหผู้หญิงขึ้นก็มีกระแสผู้ชายขึ้นก็มีกระแสเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน เขาจะเป็นอะไรกันเขาก็ขึ้นคอนโดแต่ว่ามีคุณแม่อยู่มาริโอเขาบอกแล
เออ นั่น้น่ะสิทำไมอ่ะทำไมต้องจับมาเป็นประเด็นแอนตี้กันด้วย
ว ก็มาริโอก็พอเป็นกระแสข่าวปุ๊บนะคะมาริโอก็บอกว่าเป็นห่วงจันจิ
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ทำให้มีกระแสในโซเชียลอีก
ค่ะ
รวมถึงนะคะล่าสุดเนี่ยมาริโอก็บอกว่ามี meeting FC ในประเทศไทยด้วยใครที่เป็นแฟนคลับมาริโอนะคะก็ตอมรอเตรียมนะคะที่จะไป
โอ้โห
meeting ใกล้ชิดกับมาริโอได้ค่ะเรียกว่านะคะเป็นมาริโอนะคะเป็นพระเอกซุปตาที่งานชุกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ค่ะช่วงนี้ก็ออกงานอีเวนต์หนักมากถี่มาก
โอ้ยอยากเจอตัวจริงอ่ะ
รวมถึงมีกระแสข่าวแซ่บๆของหนุ่มมาริโอให้อัปเดตก็คือล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าสาวจันจินะคะแอบย่องขึ้นคอนโดหนุ่มโอซะแล้วล่าสุดนะคะไปเจอหนุ่มมาริโอที่งานค่ะหนุ่มโอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเป็นห่วงจันจิมากแล้วก็เครียดมากๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะเป็นยังไงนะคะไปดูความเครียดของหนุ่มมาริโอที่เป็นห่วงสาวจันจิกันเลยดีกว่าค่ะ
น้องก็เครียดครับโอ้ก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรครับโอ้ก็พยายามบอกน้องเขาอย่าไปคิดมากครับมันก็เป็นข่าวที่คนเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเสียหายอะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมากครับเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็ไม่ครับน้องก็เครียดมากกว่าครับว่าทำไมเป็นข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ซีเรียสแต่ผมเป็นห่วงเขามากกว่าเพราะว่าเขาจะดูไม่ดีด้วยแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์เขาไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรจะ ทำมาเป็นข่าวแบบนี้ครับเราโอ้ก็ทำได้อย่างเดียวก็คือพูดความจริงไปเลยแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรอะครับอ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับแต่จะมี meeting ที่เมืองไทยเรานี่แหละครับ ครับ น่าจะเร็วๆนี้ครับโอ้ยังไม่ชัวร์วันเหมือนกันครับแต่ก็มีแน่นอนอย่างตามจะมีเกมร่วมสนุกด้วยหลังจากละครนะครับจะได้เห็น ลองติดตามรายละเอียดได้ครับ
มาริโอก็บอกว่าบริสุทธิ์ใจนะคนเราคบกันจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องปิดบัง
ค่ะ ค่ะ
มาริโอก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้วนะคะ
ไม่เคยปิดบัง
เอาเป็นกำลังใจให้2คนนี้ด้วยนะคะรวมถึง meeting แฟนคลับในไทยเนี่ยจะมีเมื่อไหร่จะรีบแจ้งเลยสาวกมาริโอก็ต้องรอฟังกันด้วย
โอ้ยอยากไปบ้างอยากเป็นแฟนคลับ
ค่ะ ทำงานก่อน
ทำงานก่อนอยากมีบัตร meeting แฟนคลับไปเจอตัวมาริโอเป็นๆบ้าง นะ
นี่จะบอกว่าอะไรเราเกินอายุกับมาริโอแล้วนะ
เกินอายุแต่อยากจะเห็นหนุ่มๆหน้าใสๆอ่ะจะได้เคี้ยวกรุบกรอบหล่อมากเลยใช่ไหมอุ้ยแค่เห็นในทีวีก็หน้าใสกิ๊กแล้ว
<laughs> หล่อมากขอบอกหล่อมากหล่อมาก แต่เขามีแฟนแล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาไป meeting แฟนคลับดีกว่าเนาะ <laughs> ค่ะ
นะมาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวนั่นก็คือข่าวของสาวปู ไปรยาสาวสวยเซ็กซี่มากๆคนนี้นะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณอ้ำคุณนัทเนี่ยทาบทามให้มาร่วมงานด้วยนะคะมาเล่นละครด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็บอกว่ามีผู้จัดเนี่ยมาทาบทามเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยังติดสัญญายังอยู่กับที่ช่อง7เหมือนเดิมค่ะตอนนี้นะคะไปติดตามชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ปู มันไม่สามารถตอบอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่ดี เราก็อยู่กับช่อง7แล้ว ปูก็ไม่เคยคิดอะไรล่วงหน้าขนาดนั้นทำงานก็คือทำให้ดีที่สุดนะเวลานี้เราอยู่กับช่อง7ก็เต็มที่กับช่อง7นะเวลานี้ ไม่รู้ค่ะไม่ปกติไม่ได้เป็นคนเจรจาเองนะคะให้ผู้จัดการคุย ปูก็ไหว้เขาตามปกตินะเขาก็นิสัยดีค่ะ ทั้งคู่เลยค่ะ คือก็นับถือเป็นนักแสดงรุ่นพี่อยู่แล้วค่ะ
เป็นเพราะความสวยความสามารถของเราไหมคะเขาเลยมาทาบทาม
ก็ขอจริง ๆ คนติดต่อเราเราก็รู้สึกดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเอาตามความจริง เพราะเราก็ยังติดอยู่กับช่อง7ตอบไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้อะเพราะอย่างที่บอกปูเป็นคนที่ไม่มองอะไรไกลขนาดนั้นทำทุกวันให้ดีที่สุด ถ้าตอนณเวลานี้เรายังถ่ายทำละครอยู่ก็ถ่ายให้เสร็จแล้วเรื่องอนาคตปูยังตอบไม่ได้อะแต่รู้แต่ว่า ถ้ายังอยู่กับช่อง7ก็ยังถ่ายทำละครให้เขาอยู่ขอบพระคุณมากค่ะ จริง ๆ คนนึกถึงเราเราก็รู้สึกดี ไม่เคยลืมแบบว่าเวลาคนนึกถึงเราเราก็ขอบคุณที่นึกถึงแต่ว่าณเวลานี้ไปไหนไม่ได้จริงๆ
ค่ะซึ่งสาวปู ไปรยานะคะก็ออกมายืนยันนะคะว่าจะยังอยู่เล่นละครให้กับช่อง7อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าสัญญาก็ยังอยู่ในช่อง 7นะคะยังไม่หมดแต่ว่าไม่ขอบอกนะคะว่าสัญญาเหลืออีกกี่ปีค่ะ
อืม ยังไม่หมดไง ค่ะอ่ะ
สำหรับตอนนี้หมดเวลาในช่วงที่2แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านี้มาอัปเดตเรื่องความสวยความงามกันต่อพักสักครู่ค่ะ